ครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับอย่างเป็นทางการนะครับพี่ๆน้องๆ FC อันเป็นที่รักนะครับพี่น้องป้องปายมิตรสหายทั่วโลกนะครับผมพานพึ่งพงษ์ตะซันประแดกกับช่องกินเกสรป่านะครับพานชลาหน้าตา สุดยอดนะครับ นะครับก็ ยังไงล่ะครับปีใหม่นะครับวันเวลาก็มาพากความหล่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีเวลานะครับก็เลยมานั่งบิ้ว นี่นะครับ คอตัวนี้นะครับทอยที่จะเอาไว้ใช้ปีนี้นะครับ นะครับ ก็บิ้วให้คอมันยาวๆนิดหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นเหล็กใหญ่นะครับก็จะเอาไว้ใช้ปีนี้นะครับ ก็จะใส่กระเป๋าไว้ประมาณสัก20ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนอันนี้นะครับนี่ครับก็ใช้ปีที่ผ่านมานะครับก็ จะส่งต่อให้กับน้องๆนะครับท่านที่จะใช้นะครับ แล้วก็ทุนทรัพย์ไม่มีนะครับบางทีก็อาจจะ ให้ไปต่อแข้งต่อขาอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีเยอะนะครับที่ ปีที่ผ่านๆมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าของดีมีครูด้วยครับเด้อไม่ใช่ว่าของเสียของ ชำรุดของห้างอีหยังนะครับก็เรียกว่าของดีมีครูผ่านการใช้งานนะครับผ่านการทำเงินนะครับก็ อย่างเงี้ยแหละครับผมก็เรื่อยๆนะครับก็ถ้ามีท่านไหนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ก็จะมอบให้นะครับเพื่อให้ไปต่อแขนต่อขานะครับร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็ จังว่ากันนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับชีวิตก็เรื่อยๆนะครับปีเก่าปีใหม่นะครับก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ของขวัญปีใหม่เมื่อคืนก็ได้มานะครับ <laughs> ป้งปังป้งปังป้งปังไม่รู้ลงมาจากไหนนะครับมานอนอยู่ใต้เตียงเอ้าไม่เป็นไรนะครับ ก็เลย ยังไงล่ะถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับหมาใครหลงก็ไม่รู้มาตามหาเอาเด้อครับเด้อ นะครับก็เอาอย่างนี้นะครับชอบก็ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังใดก็สวัสดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆมีเงินมีทองครับผมนะ
แสดงว่าขับผ่านตรงนี้ก็ไม่ได้มองเห็นมันสูงไปเนาะ
มี โอ้ผ่านมานานแล้วผ่านตอนยังไม่ลง อันนี้น่าจะขึ้นไม่นานแล้ว ค้อนไม่แดง
ฮะ
ค้อนไม่แดง หัวค้อนไม่แดงก็ขึ้นไม่นานหัวค้อนแดง นี่เต็มที่ก็น่าจะประมาณ20 วัน 20-25 วัน ที่อากาศหนาวๆมันก็อะไร หน้าร้อนๆมันต้องพูดถึง
หน้าร้อน
โอ้ยปล่อยลง ตัวสองตัวกันลงมาหาแล้ว เป้งเป้งนี่ลงมาเลย
ช่วงเดือน 4 เนี่ย
5 ตัวตรงนี้ น้ำใหญ่ๆ เนี่ย พอจะ ปล่อยลงเป้งเป้งเป้ง มีตัวแรกที่ลง สองสามกิโล
เดือน 4 ช่วงเดือน 4 ผมจะ เดือน 4 ตอนช่วงเมษา ไข่มดแดง ไข่มดแดง
หาเก็บไว้
หาฟิตไว้เลย
โอ้ย รอบที่แล้ว ปีที่แล้วนู่นน่ะผมซื้อไม่กินเป็นนั่นเลย
มดแดง
ทำไมอ่ะ ถ้าแกกินแล้ว
มดแดง
เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
ได้ ได้
ไม่อยากพาไป
ครับผม โอ้ย แดงหมดแล้ว <laughs> แดงจึ่งขึ่ง อยู่โดนแล้ว โอ้ย ได้อะไรบุเนาะครับ พี่น้องเอ้ย ผึ้งต่อกินแดงหมดแล้ว โอ้ย ขึ้นไปไล่ผึ้ง ขึ้นไปให้ผึ้งตอนเล่น บ่มีหยังเลย <laughs> ห่วย <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรเหลือเลยครับ แดงจึ่งขึ่ง น้ำจักมีไหม สูงก็สูง <laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอ้ย นะครับ พาผู้เฒ่ามาไล่ผึ้งเล่นนู่นนะ ป๊าดที่โธ่ เซียน ผิดแล้วครับ โอเค เดี๋ยวป๋าลง เดี๋ยวผมถอด ครับโคตรเครือ จุดครบเลยนะครับ เดี๋ยวดึงเครือขึ้น ลกๆนี่แหละ ครับผม โอ้ โคตรมหาเครือ นะครับนึกว่าเป็นผึ้งใหม่ เป็นผึ้งเก่านะครับ เพราะเห็นแวบๆนะครับว่าน้ำดี คุณนะ น้ำน่าจะดีครับ ครับพี่น้อง น้ำดีครับ โอ้เครือสุดๆนะครับ ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนเก่าครับหาผึ้งหาแมง ว้าย โอ้ เดี๋ยว น้ำดีครับ เห็นแวบๆปิดตานะครับ เดี๋ยวหาวิธีตั้งกล้องนะครับ นี่ โอ้กูจะผ่านน้ำผ่านเกลือมาได้ โอ้นี่ครับเห็นแวบๆน้ำปิดตาเด้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งกล้องนะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้ หลายจริงๆ โอ้ตาสวย ไอ้แม่มันเด้อครับเด้อ ช้าหน่อย โต๊ะ เอาแค่นี้ครับ รัง ลงเลยครับพี่น้องเอ้ย ขืนสะพายลงติดเครือ พี่น้องครับ โอ้ ลำบากพี่น้อง <laughs> นะครับ ไป ลงดีกว่านะครับ ลง ลง เอา เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ป๋าก็ใจร้อนเหลือเกิน ป๋าบอกว่า โอ้ ขาดทุนมาหลายมื้อแล้วนะครับ
ไม่เหมือนสักเทื่อ
เคยเห็นเลยว่าผึ้งฮังใหญ่มันเป็นแบบใด ติดพื้นดินเป็นแบบใด นี่ครับ โอ้โห งาม
ครับ
อย่าบอกนะว่าแดงครึ่งๆ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ดีเอ้ย
โอ้ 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 น้องแดงของพี่ <laughs> ป๊าดติโถ หัวบักใหญ่อยู่แต่ยามใด น้องแดงของพี่อีกแล้วนะครับ คือมันหนีพี่ไป ที่เอาไปลาบก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้นะครับ ครับ วาสนาคนมันสิบ่ได้ <laughs> อ่ะพี่น้องครับ น้องแดงของพี่นะครับ <laughs> เนาะ แดงจึ่งขึ่งครับ แดงเอาจนว่าบ่มีหยังคือเก่าครับผม ตอนดีๆ ก็คือบ่พ้อกันนะพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องครับ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับผม